สวัสดีครับผมคลิปนี้จัดให้ตามคำขอของ เอฟ ซี นะครับที่ขอกันมาเมื่อหลาย วันก่อนผมได้ออกคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยนระบบน้ำใหม่จากปั๊มเบนซินปั๊มธรรมดาเนี่ยเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งใช้ปั๊ม DC brushless นะครับ คู่กับแผงโซลาร์เซลล์น้ำก็ถือว่าแรงมากนะครับก็มีหลายคนสงสัยว่าผมใช้ปั๊มอะไรทำไมถึงแรงขนาดนั้นสเปคเท่าไหร่ พอดีเมื่อสองสัปดาห์ก่อนก็ได้สั่งปั๊มตัวนี้มาเลยครับเป็นปั๊ม DC brushless ขนาด เก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ เจ็ดสิบสอง โวลต์ DC นะครับ ตามสเปคเนี่ยสามารถดูดลึกได้ สิบ เมตร แล้วก็ส่งสูงได้ สิบแปด เมตรนะครับ Max Flow เนี่ยก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน ลิตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว Outlet สอง นิ้วนะครับ เป็นปั๊มขนาด สอง นิ้ว เป็นปั๊ม DC มอเตอร์ brushless นะ ถ้าจะเลือกปั๊มเนี่ยแนะนำให้เลือกเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ เป็นมอเตอร์ไม่มีแปรงถ่านนะ ก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ครบชุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวกะโหลกฟุตวาล์ว แล้วก็อุปกรณ์เสริมสำหรับทางเข้าสำหรับต่อท่อ สอง นิ้วนะครับ มาครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น clamp lock หรือว่าตัวกรองอะไรต่างๆ อันดับแรกผมก็จะปิดวาล์วด้านล่างไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าวาล์วตัวนี้เป็นตัวกันน้ำออกเวลาเราเติมน้ำเข้าปั๊มก่อนสตาร์ทเครื่องนะครับ ส่วนทางดูดเนี่ยทางท่อดูดเนี่ยก็จะพันด้วยเทป พันเกลียวให้หนาๆไว้นะครับ เพื่อจะสวมเข้ากับเกลียวในสองนิ้วนะครับ เพื่อจะต่อลงสระอีกทีนึง อันนี้ต้องพันให้แน่นอย่าให้มีอากาศเข้านะครับ ก็ไปติดตั้งไว้ที่สระระยะประมาณ สาม เมตรทางดูดขึ้น ช่วงทางดูดท่อดูดเนี่ยก็จะใช้ข้องอ สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็พันด้วยยางรถเพื่อให้ไม่มีอากาศนะครับ ช่วงนี้อย่าให้มีอากาศเข้าเด็ดขาด เพราะว่าถ้ามีอากาศเข้าประสิทธิภาพการดูดน้ำจะน้อยนะครับ ที่ผมจะทดสอบให้ดูในคลิปนี้ไม่ทดสอบแหละ ผมติดตั้งจริงนะครับ ก็คือผมใช้แผง หกร้อย วัตต์เพียง หนึ่ง แผงเท่านั้นนะครับ จากแผงหาปั๊มเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ห้า เมตรนะครับ จากปั๊มลงสระเนี่ยก็ประมาณ สาม เมตร แผง หกร้อย วัตต์ หนึ่งแผงก็จะต่อบวกลบเข้ากันเลยนะครับ เป็นหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะ เสร็จแล้วครับ ก็จะเดินไปเปิดเบรกเกอร์ เพราะว่าต่อเข้าผ่านเบรกเกอร์ก่อนนะครับ พอเปิดเบรกเกอร์เสร็จแล้วนะครับ ปั๊มเริ่มทำงาน ช่วงเวลาทดสอบเป็นเวลา ประมาณ สิบโมงเช้านะครับวันนี้เลย ท้องฟ้าก็รู้สึกว่าจะไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับ ขนาดสภาพอากาศที่ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ก็มีน้ำไหลออกแล้วนะครับใช้หกร้อยวัตต์หนึ่งแผงแล้วก็ปั๊มเก้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ทีนี้ผมจะปิดวาล์วตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อจะ ดันขึ้นเนินบนแล้วก็ดันขึ้นแท้ง สองพัน ลิตรนะครับอย่างที่บอกไปสวนของผมเนี่ย มันออยู่สูง สี่สิบห้าองศานะครับสี่สิบห้าองศาแล้วก็ต้องไปขึ้นแท้ง สองพัน ลิตรอีกซึ่งสูงมากกว่าสองเมตรระยะทางมากกว่าสองร้อยเมตรนะครับขึ้นเนินสูง ตามที่บอกไป จุดนี้ก็จะหักเข้าไปฝังท่อลงไป เพื่อจะไปดันขึ้นแท้ง สองพัน ลิตรนะครับ ขนาดบนที่เนินสูงนะครับท่อตรงนี้สูงประมาณหนึ่งเมตรเป็นท่อพักน้ำนะครับเป็นจุดที่เอาไว้เติมสระหน้าแล้งก็ยังมีน้ำไหลนะครับสภาพอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ เราไปดู เราไปดูประสิทธิภาพการดันน้ำขึ้นแท้ง สองพัน ลิตรกันกับท่อสองนิ้วปั๊มเก้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ผลก็เป็นอย่างที่เห็นครับระยะทางมากกว่าสองร้อยเมตรไม่ใช่พื้นที่ราบเป็นพื้นที่ ขึ้นเนินสี่สิบห้าองศาเสร็จแล้วก็มาเจอแรงต้านจากถัง สองพัน ลิตรซึ่งสูงมากกว่า สองเมตรสุดหัวเลยนะครับน้ำก็ยัง ออกดีอันนี้คือประสิทธิภาพของ มอเตอร์ DC Brushless ซึ่งจากสวนผมเนี่ย ก็หลายคนที่ติดตามกันมานานก็จะรู้ว่ามันเป็นสวนที่อยู่บนเนินสูงนะครับ แล้วก็จุดตั้งปั๊มก็อยู่นู่นเลยนะครับห่างกันมากแล้วก็มีแรงต้านมากเลยนะครับซึ่งประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยก็ถือว่าผ่านนะครับอันนี้ก็ถือว่าผ่านเลยแหละเพราะว่าช่วงแดดแรงๆช่วงนี้เนี่ยช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ย น้ำพุ่งแรงมากนะครับถ้าในสภาพ อากาศในสภาพความเข้มแสงที่ที่ดีเนี่ย สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยพื้นที่สี่ไร่ในแนวราบผ่านฉลุยนะครับไม่ว่าจะสูบน้ำเข้านาทำระบบน้ำหยด หรือจะ สูบขึ้นแท้งนะครับแต่การสูบขึ้นแท้งเนี่ย มันต้องลดขนาดท่อลงอีกเดี๋ยวจะเทสให้ดูในอีกคลิปต่อๆไปก็แล้วกันในบางช่วงที่ผมทดสอบอันนี้ผมใช้มาน่าจะสองสัปดาห์แล้วนะครับในบางช่วงที่เมฆไปบังดวงอาทิตย์เนี่ย พอมีแสงลอดผ่านมานิดหน่อยเนี่ยน้ำยังออกเต็มท่อนะครับที่เห็นตรงนี้คือความสูงจากพื้นสองเมตรกว่านะครับรัศมีการกระจายน้ำยังถือว่าแรงเป็นปั๊มขนาดเจ็ดสิบสองโวลต์เก้าร้อยห้าสิบวัตต์เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะอนุกรมแผงสามร้อยห้าสิบวัตต์สองแผงได้ซึ่งผมมีแผงหกร้อยวัตต์เนี่ย มันเป็นแผงไฮโวลต์นะครับผมใช้แค่แผงเดียวจบเลยเดี๋ยวในคลิปหน้าถ้ามีโอกาสนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการต่ออนุกรมแล้วก็ต่อขนานแผงให้ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้ผมใช้แค่แผงเดียว สามารถดันน้ำขึ้นเนินแถมยังขึ้นแท้ง สองพัน ลิตรได้ แล้วก็ประสิทธิภาพบนพื้นที่ราบเนี่ยถือว่าแรงเพราะว่าจากเคยใช้ปั๊มน้ำมันมาเนี่ยปั๊มเบนซินมาเนี่ยรัศมีการพุ่งของน้ำขนาดนี้เนี่ยพื้นที่ประมาณสี่ไร่สามารถวางระบบน้ำเป็นแบบสปริงเกอร์ได้เลยซึ่งสวนบนผมก็ มีระบบสปริงเกอร์เหมือนกันแต่สามารถดันน้ำขึ้นแท้ง สองพัน ลิตรได้ในระยะทาง สองร้อย เมตรกว่านะครับแล้วก็ขึ้นเนิน สี่สิบห้า องศาแล้วก็ไปสู้กับแรงโน้มถ่วงที่ต้องขึ้นถัง สองพัน ลิตรอีกสู้กับแรงต้านของธรรมชาติอีกยังสามารถดึงน้ำขึ้นแท้ง สองพัน ลิตรได้ก็คุ้มค่าครับรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับสเปคของปั๊มตัวนี้ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้สามารถเข้าไปอ่านดูได้เป็นปั๊มขนาดสองนิ้วครับผมเก้าร้อยห้าสิบวัตต์ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ตั้งแต่สามร้อยวัตต์ขึ้นไปอนุกรมสองแผงเพื่อเพิ่มโวลต์ขึ้นมาแค่นี้ก็จบแล้วก็ถือว่าเป็นปั๊มแรงดันสูงที่เราไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับเป็นมอเตอร์ DC brushless ใช้พลังงานจากแสงแดดให้เกิดประโยชน์ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันอีกต่อไปสวัสดีครับผม